คิดว่าถ้าใครตามหมอมันพักหนึ่งน่าจะรู้แล้วเนาะว่าหน้าคนเรามันแก่จากกระดูกนะกระดูกยุบนะคะ อันนี้ทุกคนเข้าใจแล้วยังเห็นบางคนยังไม่มีความเข้าใจเรื่องใต้ตาลึกไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เวลาเรามีปัญหาใต้ตาลึกเนี่ยเราต้องตรวจให้ได้ก่อนว่ามันมีกระดูกเบ้าตายุบหรือเปล่า คนอายุน้อย ถ้าเป็นคนเบ้าตาลึกมาตั้งแต่เกิด มันก็จะเกิดปัญหาให้เราแบบหน้าง่วงหน้าเหนื่อย ไม่ใช่อยู่ดีๆโบ๊ะบะเดินเข้ามาถามหมอว่าฟิลเลอร์ใต้ตาเท่าไหร่คำถามเนี่ยคือคนไข้ไม่ได้ผิดนะที่ถามแบบนี้ เพราะคนไข้ก็จะเจอแบบการฉีดฟิลเลอร์สมัยเก่าที่แบบอ๋อมีร่องเหรอใส่ร่องลงไปเลย ทีนี้พอมาเจอหมอหมอจะแบบให้ความสำคัญกับโครงหน้ามาก ฉะนั้นไม่ว่าปัญหาใต้ตาลึกหรือคล้ำอะไรก็ตาม จะต้องแยกออกมาก่อนว่าเป็นคนมีปัญหาที่กระดูกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไม่ไปแก้ที่กระดูกนะ ทุกปัญหามันจะไม่จบภาพตามหมอถ้ามีปัญหาที่กระดูกแล้วแบบมัวแต่ไปใส่ตัวอ่อนให้เต็มร่อง มันก็จะยุบด้วยความที่มันตัวอ่อนมันจะยุบตลอดเวลา เราจะใช้ตัวแข็งนะคะ เข้าไปที่เบ้าตาก่อนนะคะ หรือดึงไปด้านข้างให้ร่องแก้มมันแบบพับอยู่ให้มันดึงขึ้นไปด้านนี้ เรื่องใต้ตาลึกกับร่องแก้มเนี่ยควรแก้ที่ mid face ก่อนก็คือเราจะดึงไปทางทิศนี้นะคะ เราทำ mid face ก็คือแก้สองปัญหาก็คือใต้ตาลึกร่องแก้ม ถ้าเราดึง mid face ตรงนี้แล้ว แล้วยังจะเหลือร่องน้ำตาตรงเนี้ย จะต้องใส่ตัวอ่อนเข้าไป ก็แล้วแต่ความพอใจของคนไข้หมอไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำทุกคน เพราะบางคนเขาดึงแล้วแล้วแบบเอ้ยเส้นร่องน้ำตาร่องแก้มมันดีขึ้นแล้วไม่ไม่ต้องไปถมอะไรต่อ ซึ่งของเกาหลีมันไม่มีตัวอ่อน ฉะนั้นถ้าคนอยากจะใส่ร่องน้ำตาลึกมันก็ต้องใช้ตัวอ่อนของอเมริกาทำดึงหน้า mid face เนี่ยมันก็อย่างต่ำเนี่ยประมาณสองซีซี ถ้าคนมีแก้มห้อย มันก็จะต้องดึง lower face นะ mid face กับ lower face เนี่ยดึงคนละทิศทาง lower face ถ้าอยากทำก็ต้องทำอีกสองซีซี total จริงๆแล้วการดึงหน้าเนี่ยประมาณสี่ซีซีถ้าเอาสวย บางคนจะดึงขมับอีกต่างหากดึงตั้งแต่ขมับ ดึงขึ้นไปก็ข้างละหนึ่งซีซี ซึ่งคนส่วนใหญ่จะกังวลบริเวณ mid face เพราะว่าเวลาเรามองหน้าเราไปเราจะเห็นปัญหาใต้ตากับร่องแก้มก่อน เวลาทำฟิลเลอร์ยกหน้าเนี่ยมันจะเห็นณวันณวินาทีที่ทำเลย ฉะนั้นการจะทำอะไรเพิ่มเนี่ยคนไข้จะเป็นคนตัดสินใจ หน้าคนเรามันจะไม่เท่ากันสองข้างใช่ไหมหมอจะเลือกทำข้างที่ตกเยอะมากกว่าเนี่ยนี่คือการทำฟิลเลอร์ยกหน้าของหมอนะ หมอจะไม่ใช่สไตล์ที่แบบฉันฟันธงว่าเธอทำสี่ซีซี บางคนทำไปสองซีซี เฮ้ยมันยกได้ดั่งใจก็ทำแค่สอง